สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆนะครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับผม อ่าเป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถวขากระทู้ตาเงานะครับหกแถวขากระทู้ตาเงานะครับรุ่นนี้ นะครับ อ่าปกตินะครับปกตินี่ขายราคาเครื่องละ อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับเครื่องละ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษก็คืออ่า ซื้อสองเครื่องพร้อมกันนะครับซื้อสองเครื่องพร้อมกัน ลดราคาให้เหลือเครื่องละ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทนะครับซื้อสองเครื่องพร้อมกันลดราคาให้เครื่องละ เก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม เหล็กหนาใหญ่มากนะครับสินค้ามีเยอะนะครับนี่ตาเงาใช่หมดนะครับนี่ เรียงอยู่นี่นะครับ หกแถวเงานะครับ หกแถวตาเงา นี่นะครับใช่หมดนะครับนี่ หกแถวตาเงา สี่แถวหมดแล้วนะครับสี่แถวตาเงาหมดแล้ว อ่าสรรพคุณนะครับผม เครื่องนี้จะอยู่ที่หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหนึ่งเมตรสามสิบนะครับผม อ่าระหว่างห่างของขานะครับนี่ขามัน จะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน ไล่กันไปนะครับยี่สิบห้าเซน อ่า ถังข้าวนะครับเดี๋ยวดูด้วยหลังดูด้านหลังนะครับ อ่าดูด้านหลังก่อน นี่นะครับ ถังข้าวนี้ก็ถังใหญ่นะครับใส่ได้ประมาณถังละสิบกิโลนะครับตัวนี้ นี่ครับ จานที่เจาะมาให้ จะมีจานให้สองชุดนะครับ จานวงกลมนี่หยอดข้าวนะครับหยอดข้าวลงประมาณสัก หกถึงเจ็ดเมตรนะครับหกเจ็ดเมตรตัวนี้ ลงเป็นหลุมห่างประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ นี่ครับ แถมนะครับของแถมก็จะมีจานนะครับจานตัวนี้ นะครับผม เอาไว้หยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวก็ได้นะครับหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับผมหรือว่าหยอดข้าวก็ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็แถมสเตอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับของตาเง้านะครับตาเง้า นี่ครับ เหมือนกันครับแถมมีของแถมให้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นระบบเบรกของเขานะครับตัวนี้ มีเยอะนะครับสินค้า ตัวนี้ก็ขากบนะครับนี่ขากบ กบดินครับกบดินให้ไปกบข้าวนะครับนี่ตัวนี้ข้าวก็จะลงจากท่อนี้มานะครับลงตรงนี้ ตัวนี้ก็ไปกบดินให้ไปกบข้าวนะครับ นี่ กงจักรด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมี roller นะครับ roller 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 นะครับดันโซ่ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้กันโซ่ตกนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตราง้าวครับ ถ้าซื้อหนึ่งตัวนะครับหนึ่งเครื่องนี่ ราคาเครื่องละหนึ่งหมื่นบาทนะครับซื้อหนึ่งเครื่องเครื่องละหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้า ซื้อพร้อมกันนะครับ สองเครื่องรับสองเครื่องพร้อมกันทางร้านลดให้เครื่องละ เก้าพัน บาทนะครับทางร้านลดให้เครื่องละ เก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ นี่นะครับมาดูสินค้าก็ได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งให้ก็ได้นะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ